อยฮะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงนะโอเคปุ๊บเอาถ้วยวางไว้นี่ก่อน กรอบนอกเหม็นในฮะ <laughs> โอ้ยงานนี้เอาเริ่มเละแล้วโอเคครับวันนี้เรากลับมาพบกับครัวลุงหมีครับโอเครายการลุงหมีพาเล่นครับโอเควันนี้เรากลับมาสู่วันที่สามครับของครัว kitchen แล้วนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับเรามีเวลาเตรียมครัวในเวลาอีกสี่นาทีครับโอเคเรามาดูก่อนครับว่าวันนี้เรามีเมนูใหม่อะไรนะครับ โอเคเรามาดูตรง recipe นะครับนี่วันนี้เราเป็นเมนูอันนี้นะฮะจะเป็น pork chop with baked potato ก็เป็นเอ่อ pork chop ย่างครับเอ่อ with potato นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเตรียมของกันเลยนะครับว่าเราจะเตรียมอะไรกันบ้างนะฮะโอเคเราก็จะเอ่อคงเสิร์ฟเมนูไว้เหมือนเดิมนะเตรียมไว้เหมือนเดิมนะเราก็ เน้นมันฝรั่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เป็น เลมอนใช่ไหม ไม่เป็นไรเลมอนเดี๋ยวเราเตรียมไว้เหมือนเดิมนะฮะนี่เราวางไว้ที่นี้แล้วก็รวมกันก่อนแล้วก็เอาถาดถ้าไปใส่ ผมจะเอาไปใส่มันนะฮะนี่วางไว้นี่กันละ วางได้ไหมเอาวางไม่ได้ก็ลงนะวางกับพื้นนะ นี่ครับ มันประมาณลูกหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบกรัมครับเราจะเอาไปสักสี่ลูกนะฮะใช้เผื่อไว้สำหรับเอ่อเอาไปอบนะฮะ โอเค โอเคเราจะเอ่อเตรียมหั่นมันไว้นะสักหน่อยหนึ่งฮะ โอเคเดี๋ยวเรา เอ่อผมจะใส่อันนี้ไว้แล้วกัน นี่นะหั่นมันเป็น ใช้ประมาณสักเอ่อ เก้าสิบกรัมเอ้ยห้าสิบกรัมในการเสิร์ฟหนึ่งที่แล้วกันนะฮะผมจะหั่นเผื่อไว้เยอะหน่อยนะ นี่เราหั่นให้สวยหน่อยฮะเผื่อ pork chop นะตอนนี้เรามีเมนูใหม่นะครับก็เป็นเอ่อ pork chop นะโอเค เราใส่ไว้ก่อนเรายังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับเราเราดูว่าเออเราเราดูวันนี้ใช่ไหมเรามีเวลาเตรียมครัวเท่าไหร่โอ้อีกหนึ่งนาทีนะไม่เป็นไรครับหนึ่งนาทีทันน้ำเทฮะ โอเคหยิบจานออกมาก่อนนะครับเพื่อสำหรับการที่เราเตรียมพร้อมนะ เราจะเตรียมอ่า นี่ pork chop มาแล้วนะฮะนี่เรา pork chop มาวางไว้ด้วยเราไว้เตรียมไว้เสิร์ฟแน่นอนมาหนึ่งที่แน่นอนแล้วก็เอาจานมาเผื่อไว้เลยฮะ เอ้ยแตกอีกแล้วครับแตกหนึ่งฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บครัวตอนหลังนะโอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจานบินนะ วางบินอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวแตกครับเดี๋ยวแตกอีก แล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะครับโอเคจัดไปครับแล้วก็ใส่ไทม์นะครับอ๋อดิวนะอันนี้ไม่ใช่นะนี่อันนี้ครับ หกกรัมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันจะหอมมากเวลาเราย่างนะโอเคประมาณนี้ แล้วก็อ๋อแซลมอนจะเป็นพริกไทยห้าเกลือห้านะผมจำไม่ผิด โอเคแล้วนี่เรามาต่อนะฮะเป็นซีเอ่อเป็น part สามนะครับผมโอเคจะไปหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวอ่าเมนูแรกมาแล้วครับ จัดไปครับเรา เสิร์ฟก่อนเลยครับเราต้องเอาถ้วยก่อนนะนี่ dish plate นะครับ อ่าเราจะเสิร์ฟเอ่อเป็น tomato soup นะฮะโอเคเราจะอ่าอันนี้ก่อนนะ โอเคเราก็อ่าตักไปเลยฮะ สามทีนะฮะ โอเคแล้วก็แขวนไว้ เราใช้สูตรลัดฮะก็เวฟเอาเลยฮะง่ายฮะเรามีไมโครเวฟครับนี่ขวดลัดอย่างนี้ เอาใส่สิบไว้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟนะ ปับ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 โอเคห้ากรัมเรียบร้อยนะครับปุ๊บวางไว้ฮะเราจะได้ใช้ได้อีกครับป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 ับโอเค ต่อไปไปดูแซลมอนหน่อยครับลืมครับลืมครับเราต้องดูเมนูครับแซลมอน แซลมอนเกลือพริกไทยห้าโอเคไม่มีอะไรแล้วเรียบร้อยของพวกนี้เราหมักเรียบร้อยนะครับ โอเคเราไปเสิร์ฟอ่าซุปมะเขือเทศก่อนนะครับ นี่ครับร้อนๆเลย ร้อนๆเลยพี่ เสิร์ฟครับอืมเราทำซุปไปแล้วมีปัญหาอะไรครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ safety relation โอ้โหบวก fame อีกสิบครับบวกชื่อเสียงอีกสิบครับ guest complain perfect ทุกอย่างครับโอเคซุปมะเขือเทศอร่อยมากตักไปเดี๋ยวเรารอเมนูเอ่อออเดอร์ถัดไปนะ โอเคตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยอ้าวมาแล้ว pork chop ครับ โอเคเดี๋ยวเราดูอ๋อเรารู้เราเตรียมไว้แล้วใช่ไหมเราก็เอาถาดมานะฮะ อ่า เราปักเมนูไว้ก่อน pork chop นะครับอ่า เสิร์ฟ potato in chunk เนี่ยครับรู้สึกว่าใช้น่าจะใช้ห้าสิบกรัมในการอบ take potato สามร้อยกรัม seasoning หกกรัม ไม่แน่ใจว่าเสิร์ฟสามร้อยกรัมหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเสิร์ฟไปสักห้าสิบกรัมก่อนแล้วกันโอเค อ่าห้าสิบกรัมก็เป็นส่วนเดียวนะโอเคแล้วเราก็ เรา bake ไว้เลยดีกว่าเยอะเลยดีกว่า อันนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่เราสองร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหม นี่ครับเทเลย วุบ นี่เป็นไงล่ะ แล้วก็เกลือห้ากรัมนะครับเกลือห้ากรัมมันจะได้ไม่เค็มมากนะครับทั่วๆทั่วๆ โอเคเกลือห้ากรัม แล้วก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใช้อะไรนะ อ่า sunflower oil สามสิบมิลลิลิตรนะครับก็คือใช้น้ำมันทานตะวันนะครับสามสิบมิลลิลิตรจัดไป โอเคแถมครับสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ เอา pork chop เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว pork chop วางไว้ก่อนฮะโหแล้วก็เดี๋ยวเราใช้เวลาอ่าในการอบประมาณกี่นาทีนะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรุงเกลือแล้วก็โอ้โห หกฮะโอเคครับได้แล้วแล้วก็เอ่อมาดูก่อนนะเราใช้เวลาอบเพียงประมาณแปดสิบวินะฮะโอเคเราก็ไปอันนี้ก่อนนะเปิดไฟเลยนะ ข้างละเก้าสิบวินะครับก็โอเค basic plate นะครับผมโอเคมาก่อนเลยอันนี้จานเราไว้ไว้หมักปลาเราจะแยกไว้นะ สำหรับเตรียมออเดอร์นะฮะโอเค เอาไว้ตรงนู้นก่อนมันเกะกะนะฮะ ผมว่าจะซื้อกระทะเพิ่มหน่อยยังไม่ได้ซื้อเลยโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนโอเคจานนี้เป็นจานเสิร์ฟนะนี่อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า โอเคเราเอาไว้เอาไว้หมักหมูนะ โอเค เราจะลองดูว่า pork chop เมนูนี้เราจะรอดไหมนะโอเค โอเคครับ โอเค แล้วก็ปิดไฟก่อน พลิกก่อนนะ อ่า มันฝรั่งมันไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะว่ามันฝรั่งเราไอ้นี่แล้ว โบะโอเค สวยงามครับ จัดไป ถามไว้ก่อน เปิดเวลาใหม่ โอเค ประมาณนั้นแหละ ได้แล้ว อันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเสิร์ฟห้าสิบกรัมนะ ใช่ไหม โอเค ได้แล้วแหละผมว่า ปิดเลย เราก็ตักขึ้นมานะฮะ ฟุบ โอเค แล้วก็เสิร์ฟ นี่ วางไว้ก่อน เอ๊ะ มันจะใช่ห้าสิบกรัมไหมผมว่ามันจะไม่อิ่มนะ เราเติมเลยดีกว่า โอเค เราเติม เอ่อ มันฝรั่งไปครบสามร้อยกรัมเลยแล้วกัน ผมคิดว่ามันน่าจะถึงนะ โอเค โวะค่าย เยอะไปนะ เดี๋ยวผมว่ามันเยอะไปลูกเดียวน่าจะอิ่มพอดีฮะ โอเค สวยงาม pork chop ว่ายังไง โอเค ผมว่ามันฝรั่งน่าจะน้อยไป โอเค เดี๋ยวมาดู guest complain ว่ายังไงครับ โอ้ baked potato so เอ่อ too much นะครับ ก็เกลือโคตรเค็มนะครับ แล้วก็ bad cutting product มีปัญหานะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เราดูเมนูต่อไปเลยแล้วกัน โอเค เราได้ตังค์มานะ โอเค ปิดเวลาเรียบร้อยนะฮะ โอเค เราก็จะเสิร์ฟแซลมอน เป็นยังไงล่ะ ว้าว สวย สวย โอเค แซลมอนน่าจะสุกเยอะไปหน่อย โอ้ แต่สีสวยนะครับ โห น่ากินเลยนะแซลมอนเนี่ย เห็นแล้วหิวเลย โอเค กดไปครับ ว้าว tasty เกือบเต็มนะครับ โอเค แซลมอนสเต็ก boiled potato นะครับ ก็เป็นแซลมอนย่างครับ โอเค เรียบร้อยครับ not enough ครับ เกลือน้อยไปครับ เอาลืมใส่เกลือสงสัย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เสิร์ฟไป โอ้ ได้ตังค์มาแล้ว โอเค อ่า เราได้อะไรครับ new fame level นะครับ โอเค โอ้ ได้ถ้วยมาอันนึงนะ นี่ทำอาหารอร่อยฮะ อร่อยหอยใหญ่ไข่แดงนะ โอเค ปุ๊บ เอาถ้วยวางไว้นี่ก่อน เมนูต่อไป เอาอะไรครับ ดูก่อนสิ เอา pork chop มาอีกแล้วเห็นไหมโอเคเห็นไหมเราต้อง เราต้องล้างกระทะทุกครั้งนะ เราอย่าให้มันแบบหมักหมมนะ นี่ครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวต้องมาเก็บครัวอีกครับวันนี้ เอาเสิร์ฟให้หมด เสิร์ฟให้หมดไปเลยทั้งลูก เออ นั่นแหละ โอเค ปิดเตาเรียบร้อย อันนี้มันฝรั่งให้ไปเลยร้อยกรัมนะฮะ โอเค มือร้อนนะ จับไม่ได้เลยนะฮะ โอเค ปิดเวลาปิดเตานะ โอเค น่าจะไม่ overcook overcook ไปหน่อยหรือเปล่า ฟุบ โอ้ หรือว่าเราหมักไม่เข้ากันนะ มันเข้าข้างเดียว โอเค เนี่ยมันดำๆเงี้ย โอเค เราไปดูเสิร์ฟ เออเราน่าจะปรุง ต้องปรุงไม่เข้ากันแน่ๆเลยผมว่า โอเค เสียงรถในเกมนะ เสียงรถในเกมฮะ โอเค เสิร์ฟครับ ปับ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  โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เค็มแน่เลยชัวร์เลย Baked potato not enough อ่ะเกลือก็ใส่ไปเยอะ อ้าวทำไมอันนี้ not enough นี่ too much โอเค ไม่เป็นไร เรารอนะแปดวิ โอเค ฟุบ โอ้ยอย่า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 เดินเร็วโอเคมาดังแล้ว นี่ครับโอ้ยโจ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 โอเค แล้วก็เดินมาเลยฮะ แล้วก็เติม horseradish ตอนสุดท้ายนะ อีกนิดนึงนะฮะ ปุ๊บ สวยงามฮะ เราไปดู horseradish มันใช้เท่าไหร่ที่ horseradish อีกห้ากรัมนะครับในการปรุง seasoning ตอนสุดท้ายนะครับผม โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้านะโอเคทั่วๆปลานะครับสวยงาม โอ้น่ากินนะครับน่ากินนะปลาเท้าเบรกนะฮะโอเค ก็ไปเสิร์ฟครับ โอ้ tasty ได้สี่ดาวนะครับ คือใช้ได้อยู่นะฮะ ยังไม่เต็ม perfect ห้าดาวนะ โอเค ดู guest comment ว่าไง เอาอีกแล้วครับ อ่าเลมอนเยอะไปอีกแล้วครับ เขาต้องการ ยี่สิบ กรัมพอดีเป๊ะเลยนะฮะ โดน complain ตลอดเลยครับงานนี้ เราจะซื้อหม้ออีกสักสองลูกนะฮะ แล้วก็ ซื้อกระทะสองลูกนะวันนี้ pot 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 ไปเอากระทะไปล่าก็มีนะ โอเค small pot อยากได้ big pot มากกว่าเพราะทั้งหมดหม้อใหญ่ อ๋อ นี่ไง big pot มาเลย มาแล้วครับ หม้อที่หนึ่งอะวางไว้นี่ก่อน แล้วก็เอา เป็น pan อีกสัก หนึ่งก็ได้ฮะ โอเค นี่ วางนี่เลยก็ได้ เดี๋ยว เอานี่ก่อน วันนี้เราจะทำซุปมะเขือเทศเตรียมไว้แล้วกัน โอเค เรามาดู recipe ก่อนนะครับว่าซุปมะเขือเทศทำไงบ้าง ก็เป็น ใช้ tomato เก้าร้อยหกสิบ กรัมนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ผมใช้สองสูตรเลยนะครับ นี่ใช้ประมาณไปเลยสอง สอง สองสูตรนะครับ ใช้ไปเลยเอ่อมะเขือเทศสองโลเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ onion อีกสักสองลูกแล้วกัน นี่เราจะทำสูตรใหญ่เลยนะครับ มะเขือเทศค่อนข้างขายดีนะ อ๋อลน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 โอเค ใส่ลงไปนะ แล้วก็เอาใช้ เอ่อ chicken broth ประมาณพันสี่นะครับ แล้วก็เกลือสิบสองเป็นยี่สิบสี่นะ โอเค โอเค แล้วก็ มีอะไรอีก อ่า วันที่สามเราน่าจะจบแล้ว เดี๋ยวผมเล่นวันที่สี่ต่อเลยนะ ก็จะเป็น อ่า ในคลิปนี้เลยนะ โอเค เราไปเลยวันที่สี่ต่อเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่า อ่า เราจะ อัพอะไรไปทางไหนดีครับ ชุด perk เลยนะ โอเค โอเคครับ ก็วันนี้เราเข้าสู่วันที่สี่นะเอาลืมเก็บจานนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะ เราไปดูเมนูใหม่ก่อนครับว่าเอาเป็นยังไงนะวันนี้ เราปักเมนูใหม่ก่อนนะ เมนูใหม่ อันไหนเมนูใหม่เราก็ปักไปเลยนะ โรส มีเวลาเตรียมตัวอีกห้านาทีนะครับ โอเค เราจะต้องทำยังไงบ้าง ก็คือใช้แฮม สองพันสี่ร้อย เลยเหรอ โอ้โห seasoning with garlic สี่สิบ กรัม bay leaf bay leaf แปด กรัม แล้วก็ allspice นะครับ allspice powder นะ สิบห้า กรัม แล้วก็ black pepper สิบแปด กรัม โอ้โห honey อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร with อ่า white wine สองร้อยมิลลิลิตรแฮมนะฮะ โอ้หลายขั้นตอนครับ อันนี้ยากยากมากครับ โอเค เดี๋ยวเรา เตรียมซุปมะเขือเทศให้เสร็จก่อนครับ เพราะว่ามะเขือเทศมันจะหมดแล้ว ใส่ไปเลยหมดหมดขวดครับ โอเคสองลิตรนะ ประมาณนี้แล้วกัน โอ้เยอะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไว้ไว้แยกครับ เดี๋ยวเราไว้ตักเสิร์ฟได้อีกที่หนึ่งนะ โอเค แล้วก็อะไรอ่ะเราใส่เกลือไปแล้วนะรอบที่แล้ว แล้วก็เอาพริกไทยมาอีกสิบสอง cayenne เป็นเป็นพริกไทยยี่สิบสี่กับอันนี้สิบสองนะ โอเค แล้วก็เอา cayenne อีกสิบสองนะ cayenne pepper โอเค cayenne pepper อีกสิบสอง โอเค เรียบร้อย ใส่เลยฮะ ไม่ต้องมีปัญหาแล้ว โอเค ใส่ให้หมดฮะ มันก็ประมาณนี้ รสชาติมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ไม่เป็นไรฮะ โอเค ใส่ให้หมดนะ จะได้ไม่เกะกะครัวด้วย เดี๋ยวเราก็ไปดูเมนูใหม่ครับ โอ้โห เมนูใหม่นี่ ผมเลย ขึ้นเลยครับ ใช้แฮมสองร้อยสี่สิบกรัม เอ้ยสองพันสี่ร้อยกรัมเลยนะ แฮมมีในตู้เย็นไหม ไม่มีนะ เราต้องสั่งซื้อนะฮะ ดูก่อน เอ่อ product product ครับ นี่สั่งแฮม แฮมนี่ โอ้ ก้อนใหญ่ครับ กิโลเนี่ย อ๋อ สองจุดสี่ โอเค แฮม เอาวางมาก่อนนะ แฮม แล้วก็มีอะไรอีก ก็ไปดู เอ่อ เรียบร้อยก่อนนะ โอเค เราจะปั่นซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศให้เสร็จก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราต้อง เอ่อ ไว้เสิร์ฟนะ โอ้ย หก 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 หม้อใหญ่ยังไม่พอฮะ โอเคเนี่ย โอ้ ครัวเลอะครับวันนี้ แหกมาแล้วครับ โอ้นี่ได้ ได้ซอสมะเขือเทศมาเพียบเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมจานกันนะฮะ โอเค เอาแฮมไปวางไว้แถวนี้ก่อนแล้วกัน ก้อนใหญ่ๆยังไม่ได้ ไม่รู้จะวางไว้ไหน โอเค แล้วก็เป็นแซลมอน fillet ซอส potato โอเค ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเสิร์ฟแซลมอนกับอันนี้ก่อน ผมเริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มมั่วแล้ว ผมเริ่มจำสูตรไม่ได้นะ ผมใส่เลยนะ กะกะเอาแล้วกัน อร่อย ใส่น้อย ใส่มาก แซ่บหลาย ใส่หลาย แซ่บหลาย โอเค พริกไทยหน่อย เฮ้ยอย่า ใส่หลายแซ่บหลาย ปับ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  โอเค อืม วางไว้นั่นก่อน โอ้ แซลมอนไหม้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห น้ำมันเยอะฮะ ดูทรง รอบนี้แขก complain โอ้โห เสิร์ฟไปเลยครับ กรอบนอกเหม็นในฮะ <laughs> โอ้ย งานนี้เอาเริ่มเละแล้ว กรอบนอกนุ่มในนะ โอ้โห เนี่ยดูแซลมอนดิ อื้อหือ ไหม้ซะ ครัวเริ่มมั่วครับ นี่ครับ ปลดรางวัล ปลดรางวัลด้วยครับ รางวัลอะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่น่าเชื่อ โอ้โห แซลมอนกรอบอร่อย แต่ว่า ทูมัดครับ มันฝรั่งเค็มปีฮะ โอเค ไปกันต่อนะครับ อันนี้ตั้งเวลาเลิกได้นะ ร้อยสิบวิเท่านั้นฮะ โอเค ตังเราจะหมดแล้วครับเนี่ย รอบนี้ถ้าเรา อ๋อ เราไปซื้อแฮมไงครับ แฮมมันแพงครับ ผมก็ว่า เออ ทำไมมันตังหมดเร็วนะ โอเค นี่เราจะต้องทำให้ดีครับ ไม่งั้น ไอ้โอ้ยสวย เสิร์ฟร้อนนะ นี่เห็นไหม hot แน่นอนนะ โกนะ จัดไป โห ไม่ได้ทิปเลย เกิดอะไรขึ้น tasty มีปัญหาอะไรหรือเปล่า โห เค็มแล้ว too much not enough ไม่เข้าใจ อันนึงบอกว่าเค็มไป อันนึงบอกว่าอะไรนะ เค็มไม่พอ โอ้ ผมแล้วไม่เข้าใจ มาแล้ว เมนู เมนูโหดเรามาแล้ววันนี้ เอาอันนี้ไว้ก่อน โอเค ล้างกระทะแล้วก็ เอ่อ เอามา มาไว้แถวนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค เรามาเริ่ม เมนูยากของเราวันนี้นะฮะ เป็น roast ham นะ โอเค มี orange ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา โอเค ขั้นตอนแรกเอาแฮมมาก่อน แล้วก็อะไรนะครับ อ่า seasoning ด้วย garlic สี่สิบ กรัม แล้วก็ bay leaf แปด กรัมนะครับ garlic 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 สี่สิบ กรัม โอเค อ่า นี่ ห้า ห้า โอเคครับ garlic สี่สิบ กรัม bay leaf แปด กรัม โอเค bay leaf แปด กรัมนะฮะ ก็อะไรอีกครับ อ่า allspice สิบห้า กรัมนะครับ โอเค allspice สิบห้า กรัมนะฮะ หรือมันต้องพริกด้วยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ โอเค black pepper อีกสิบแปด กรัมนะครับ ก็คือพริกไทยดำอีกสิบแปด กรัมนะครับผม โอเคมา โอเค เรียบร้อย แล้วก็อะไรต่อนะครับ เป็น เอ่อ deglaze in honey น่าจะเป็นเคลือบ เอ่อ น้ำผึ้งกับไวน์กับไวน์ขาว สองร้อย มิลลิลิตร นะ อันนี้ transfer อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว แป๊บหนึ่งนะ นี่ ใส่ไปนี้นี่ก่อน แล้วเราก็ใส่ อ่า น้ำผึ้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร โอเค น้ำผึ้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็ไวน์อีก อุ้ย อย่า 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 เดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก ขวดแก้วนะ ไวน์ไว้ไวน์นะครับ เอาไว้ไวน์อีกสัก อ่า สองร้อย มิลลิลิตร นะ น่าจะเป็นการ deglaze คือแบบว่า อ่า เคลือบเคลือบหน่อยฮะ อะไรเงี้ย คลุกคลุกเฉยๆว่า แล้วก็ไปวางบนถาดอบนะ ผมลองงี้แล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็มาวางบนถาดอบนะฮะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็อบ แล้วก็โรย clover orange อีก สามสิบ กรัมในการเสิร์ฟโรยนะฮะ ใช้ เอ่อ น่าจะเป็นเป็นจานใหญ่ แล้วก็โรสแมรี่อีกห้ากรัมนะ โอ้ ค่อน จานนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างเอาเรื่องนะ โอเค ใช้เวลาอบ เอ่อ ร้อยวินะฮะ โอเค โอเคครับร้อยวิก็ เก้าสิบ นี่ครับโอเค ประมาณนี้ไม่น่าเกินนะครับต่อไปเรามาดูเตรียมอะไรก่อนนะครับก็เป็นเตรียม cut แฮมใช่ไหมแล้วเราก็เตรียม orange อ่าใช้ orange into pie อ่าประมาณชิ้นละสามสิบกรัมนะเสิร์ฟสามสิบกรัมนะโอเคเราเอา อ่าส้มมาลูกหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยโอเค นี่ส้มปอกแล้วด้วยนะ โอเคครับแล้วก็มาหั่นส้มกันนะฮะเป็นเขาเอาชิ้นละสามสิบกรัมนะโอเคเราจะหั่นยังไงดีวะเนี่ย โอ้โหหั่นอย่างยากเลยครับ วางไว้ก่อนอ่ะเราไปเตรียมจานใหญ่เลยครับเสิร์ฟแฮมเนี่ย ไม่ต้องจานใหญ่หรอกประมาณนี้แหละเขาให้มาหั่นแฮมอีก โอเคแล้วก็เอาจานอีกลูกหนึ่งมาใส่ จานเล็กๆพอ โอ้ตังค์จะหมดแล้วฮะ เอามาใส่นี่ก่อนแล้วกัน เสิร์ฟส้มเอาเสร็จแล้วครับ โอ้แฮมไหม้ป่ะไม่ไหม้ไม่น่าไหม้ โอเคร้อนจีครับบอกเลยครับปิดเตายังเนี่ย ปิดเตาก่อนนะ โอเคมา โอ้ อบสวยดีนี่โอ้ดีเกรดดีเกรด ทำไมมันสีมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โอ้ my god หั่นนะ อ่าร้อยห้าสิบกรัมนะโอเค หั่นให้เป็นสไลด์นะหั่นจากนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคโอ้โหหั่นสวยฮะ ชิ้นใหญ่ๆเงี้ยมันมันวางนิ่งครับมันไม่ อ่าเขาเรียกว่าไงมันไม่มันไม่นั่นเกินนะโอเค เอาวางไว้ก่อนมีด อืม สองร้อยห้าสิบกรัมโอ้โหเก้าสิบก็เมื่อกี้ร้อยหนึ่งแล้วเราเสิร์ฟแค่สามร้อยกรัมนะโอเคประมาณนี้ได้ไหม ชุบ อืม สองร้อยขายไปห้าสิบกรัมอ้าวไม่เป็นไร เสิร์ฟน้อยหน่อย โอ้ยนั่นเก้าสิบอ่ะแถมครับแถมรอบนี้แถม สั่งเมนูใหม่แล้วแถมครับ โอเค โอ้โหลูกใหญ่ๆนะเอาสิบแปดกรัม ฟุ ยี่สิบเจ็ดละ อ่ะแถมหน่อยนึงอ่ะ ใส่ให้หลากหลายแล้วก็ใส่โรสแมรี่อีกห้านะครับ โรสแมรี่เมื่อกี้เราซื้อมาแล้วนะครับโอเคอีกห้ากรัมก็เป็นโรยอะไรเงี้ย อ๋อเขาให้ปรุงอันนี้ด้วยนี่หว่าอะไรนะ เอ่อการพลูครับ clove นะครับเอ่อ spice นะเป็น clove นี่ ลืมซื้อนะครับเติมไปห้ากรัมนะ โรยอย่างนี้เลยฮะ โอเค น่าจะอร่อยครับ แต่ลองดูกันนะครับ มันเป็นยังไงกันวันนี้ อืม โห เกือบหมดเวลา โอ้โห ได้อยู่ครับ รสชาติดีนะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร พุโอ้โห อะไรเนี่ย clove not enough แล้วก็คือการพูน้อยไปนะครับ นี่รสแฮมเราไม่ได้ใส่ตอนอบไป แล้วก็แฮม bad cutting นะ อย่างที่ว่ามันหั่นยากครับ มันก็เลยแบบปกติเขาให้เสิร์ฟสองชิ้นนะ สามร้อยกรัม แต่เราไปเสิร์ฟสามชิ้นนะ มันก็เลยผิดพลาดนะ โอเค อ่า อันนี้อะไรเนี่ย skip cleaning โอเค ก็วันนี้ถึงเวลาเคลียร์ครัวนะครับ โอ้โห เราจะเอาของไปไว้ไหนดีมั้งเนี่ย โอ้ยไอ้ถาดดำๆไปไหนแล้วเนี่ย โอเค เราจะมาหั่นอันนี้เตรียมไว้นะ เดี๋ยวเผื่อว่ามันจะมีเสิร์ฟนะ โอเค เราจะต้อง เอ่อ หั่นให้ตรงนะ หมุนได้ไหม โอ้โห ชิ้นอย่างบึ้มฮะ โอเค ชิ้นสุดท้ายเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะหั่นให้ครบก่อนนะ โอ้โห มันจะหั่นยังไงวะเนี่ย ร้อนก็ร้อนนะ โอ้โห ไม่รู้จะจับยังไงดี เอาไหมอะ อู้ อ่ะ หั่นอย่างนี้แล้วกัน อย่างเงี้ยหั่นได้แน่นอนอ่ะ เอาดิ้นอีก เออ เอา มันยังไง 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 เอา ดิ้นนะ ดิ้น ดิ้นแล้วเราก็อ่ะ ตักเสิร์ฟเก็บเลยนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็เก็บเนื้อให้มันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมันฝรั่งด้วยครับ มันฝรั่งก็ตกพื้นนะ โอเคครับ วันนี้เราน่าจะจัดเรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลาเคลียร์ครัวนะครับ โอเค หมดเวลาพอดีครับ โอเคครับ วันที่สี่ก็จบไปครับ ติดลบไปอีกสองร้อยหกสิบ เราซื้อของเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Topstory ด้วยครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ